มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ภาคต่อ เกรซ ชลิตา เผย ไม่ขอรับคำขอโทษลับหลังค่ะ จากกรณีของเกรซ ชลิตา อดีตแฟนสาวของพอร์ช ศรัณย์ ได้ออกมาเผยถึงดาราชายคนหนึ่งที่มีนิสัยค่อนข้างปากปีจอเอาเรื่องที่ไม่เป็นความจริงไปพูดนะคะ สร้างความเสียหายให้เธอ ทั้งที่ตัวเองนั้นสร้างภาพปลอมเปลือกสุดๆค่ะ ภายหลังได้ออกมาเผยเรื่องราวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆผ่านทาง ไอ จี Story นะคะ ถึงเรื่องราวที่ทะเลาะกับพี่สาวกิฟต์ ดาพดา ถึงขั้นตัดพี่ตัดน้อง เมื่อครั้งที่ยังคบอยู่กับอดีตแฟนหนุ่มพอร์ช ศรัณย์ ไฮโซอาร์ตแฟนหนุ่มคนปัจจุบันของสาวเกรซนะคะ ก็ได้ออกมาโพสต์รูปพร้อมข้อความปกป้องฝ่ายหญิงบอกว่า จะทำอะไรก็ทำแต่อย่ามายุ่งกับคนของผมก็พอ ล่าสุดนะคะ เกรซ ชลิตาได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง ไอ จี Story ยาวเหยียดอีกครั้ง เล่าถึงการถูกทำร้าย ทำให้ได้รับบาดเจ็บทั้งกายและใจจนเป็นเรื่องฝังใจที่น่ากลัว โดยเกรซนะคะเล่าว่า นอกเหนือจากเรื่องนอกใจ เกรซก็ต้องเจอเหตุการณ์ที่สร้างบาดแผล ทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจ เคยโดนหนักจนเดินไม่ได้ เคยต้องสแกนสมองที่โรงพยาบาล เนื่องจากหูแล้วก็ศีรษะถูกกระแทกอย่างแรง เกรซเองมีรอยแผลเต็มตัวที่เกิดจากการกระทืบจนช้ำ ถีบอัดกำแพง กระชากเหวี่ยง จิกหัวกระแทก ลากไปกับพื้น ปาของแข็งใส่หน้าจนเขียวช้ำ ขังไว้ในห้องไม่ให้ออกไป และมีเลวร้ายแล้วก็รุนแรงกว่านี้มาก มากเกินกว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะต้องเจอ หลายครั้งเขาโทษว่าเป็นความผิดของเกรซคนเดียว และเกรซโทษตัวเองมาตลอด ไม่เคยมีใครรู้ว่าเขามีนิสัยแบบนี้ ในตอนนั้นเกรซเองพยายามใช้ความเข้าใจเพื่ออยู่ต่อ มันคือความโง่ของตัวเกรซเอง เหตุการณ์ทั้งหลายกลายเป็นแผลเป็นทั้งบนร่างกายและก็จิตใจ เหตุการณ์ทั้งหมดที่ได้เจอยังคงบั่นทอนจิตใจเกรซมาจนถึงทุกวันนี้ เกรซใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวง มีหลายครั้งรู้สึกเกลียดตัวเอง ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเหตุการณ์เหล่านั้นก็ยังคงหลอกหลอนทุกครั้ง ที่เห็นเขาใช้ชีวิตอย่างปกติ พูดจาให้ร้ายโดยที่ไม่สนใจการกระทำของตัวเองเลยค่ะ ที่ผ่านมาเกรซเองไม่คุยบอกใครแม้แต่ครอบครัวก็ไม่รู้ มีเพียงเพื่อนสนิทเท่านั้นที่รู้เรื่อง ที่ผ่านมาเกรซไม่พูด และพยายามใช้ชีวิตให้ดีที่สุด เพราะว่าไม่อยากให้ความสำคัญกับเหตุการณ์ร้ายๆเหล่านี้อีก แต่ก็มีคนนอกที่ไม่รู้เรื่องจริงมากล่าวหาใส่ความต่างๆนานา และเจ้าตัวก็ยังคงเอาเรื่องไปเล่าให้คนอื่นฟังแบบเสียหายๆ เกรซเองจึงได้ตัดสินใจที่จะเล่าเรื่องนี้ถึงคุณจะเอาเรื่องไปเล่าแบบไหนก็ตาม แต่คุณเองย่อมรู้ดีแก่ใจว่าความจริงคืออะไร การที่ต่อหน้าคนอื่นพูดอย่างหนึ่งแล้วก็ลับหลังมาขอโทษ เกรซเองขอพูดตรงนี้ในพื้นที่ของเกรซนะคะว่า เกรซขอไม่รับคำขอโทษที่ไม่จริงใจ และก็ไม่รับคำขอโทษลับหลังใดๆทั้งสิ้นจากคุณค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ